ติ๊กเฉลยเหตุผลลมพัดผ่านดาว รู้ตัวการเรตติ้งพัง เป็นละครของช่อง เจ็ด เอช ดี อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามอง เพราะเป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ สิบแปด ปี ของนางเอกตัวแม่อั้มพัชราภา และพระเอกตลอดกาลอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ และครั้งแรกของอั้มกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างเข้มหัสวีร์ในละครเรื่องลมพัดผ่านดาว แม้ว่าที่ผ่านมาเรตติ้งจะไม่เป็นใจเท่าไหร่ แต่เนื้อเรื่องกำลังจะสนุกเข้มข้นสุดๆ ล่าสุดติ๊กเจษฎาภรณ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่โทษผังละครแบบใหม่ทำเรตติ้งพัง โดยเจ้าตัวได้เผยว่า เราจะดูละครอาทิตย์ละ สองถึงสาม วัน ตอนละชั่วโมง มันทำให้เรากับละครผูกพันกัน ผังใหม่ของช่อง เจ็ด ลมพัดผ่านดาวฉายสัปดาห์ละ สี่ วัน ผมว่ามันกำลังดี ถ้าให้คนดูดูดูเรื่อยๆ มันจะทำให้คนดูไม่ไหวและจะดูผ่านออนไลน์มากขึ้น และใช้แบบ fast forward แบบนี้จะทำให้คนหันมาดูแบบ real time มากขึ้น แบบนี้เราต้องคิดในเชิงธุรกิจที่เราต้องดำเนินการต่อไป พัฒนามากขึ้นและใช้ความรู้ที่เรามีทำให้เกิดประโยชน์